กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนคลับพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับวันนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของ7สำนัก7อาจารย์นะพี่น้อง นะครับ7สำนัก7อาจารย์นะครับ เข้า สำนักเดียวแต่รูดมา4สำนักพี่น้อง นะครับเนาะ เข้านะมาพี่น้อง เข้ามาของเจกันเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์พรชัยกรุดพี่น้องอาจารย์พรชัยมีแค่61 64 68 60ออก62นะครับ เสียดายพี่น้องเสียดายอยู่ นะครับ บอกได้เลยว่าเสียดายแห้ง โอ้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอาจารย์พรชัยแล้วก็มาดีได้พี่น้องเด้อ นะครับ ยินข่าวแว่วๆอาจารย์พรชัย เพิ่นสี เปิดช่องเพิ่น แว่วๆแว่วๆนะพี่น้องนะแว่วๆนะ เพื่อจะเข้าไปติดตาม นะครับ เพิ่นสี ให้ผ่านทางช่องพ่อใจดีนี่แหละ นะครับเป็นสื่อสารให้ นะครับ สำหรับอาจารย์พรชัยเนาะ ใครจะเข้าไปติดตามเดี๋ยวสิ แจ้งไปทางกลุ่มนะครับถ้าใครอยาก เข้าไปช่องของ นะครับ อาจารย์พรชัยนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิคัดสรร ให้3คู่เน้นๆต่อ ลาวกับไทยพี่น้อง มีแต่ลาวกับไทยเด้อ ฮานอยไม่มีนะครับ มีแต่ลาวกับไทยของอาจารย์พรชัย นะครับเพิ่นสิจัดที่เด็ดให้เลย ถ้าใครเข้าไปอยู่ในช่องนะครับ เพิ่นเฮ็ด เด่นโทรศัพท์ยังบ่เป็นดอกแต่ เพิ่นจะให้ ผ่านทาง พ่อใจดีจัดการให้ นะครับ ก็บ่เป็นหยัง มาได้คือเก่านะครับได้คือเก่า นะครับ เอาแต่ตัวฟันตัวเน้นตัวเจาะนะครับสำหรับ สมาชิกที่จะเข้าไป ดูแนวทาง นะครับของ อาจารย์พรชัยนะครับเป็นการส่วนตัวเด้อ นะครับ เอาพี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของอาจารย์พรชัยกันเลยพี่น้องใส่วันที่กันก่อน วันที่5เด้อคือวันพุธเด้อพี่น้องเด้อ วันพุธที่5วัน ที่5วันที่5พย.
25 68แต่ว่าแนวทางคนเก่งอยู่ดีต้องยอมรับพี่น้อง ต้องยอมรับเด้อของอาจารย์พรชัย นะครับ ลาวพัฒนานะครับต้องยอมรับเพิ่นดีๆบอกได้เลยว่ายอมรับ นะครับ ยอมรับพี่น้องบอกได้เลย พลาดน้อยที่สุดเลย ของอาจารย์พรชัยนะครับ บอกได้เลยพี่น้องเข้าไปเบิ่งย้อนหลังกันได้เบิดเลยพี่น้องนะครับเนาะ ลาวพัฒนาอพรชัยนะครับ พี่น้องเข้าไปเบิ่งย้อนหลังนะครับบ่ว่าไทยบ่ว่าลาว นะครับ เก่งแท้พี่น้อง นะครับบอกได้เลยถ้าผู้ใดอยู่กับเพื่อนบ่ผิดหวังแน่นอน ไม่เสียใจนะครับ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง ของอาจารย์พรชัยนะครับ บ่เสียหายเด้อพี่น้องเด้อของอาจารย์พรชัยบอกได้เลยเก่งอีหลียอมรับเพิ่นเก่งอีหลียอมรับเลย นะครับ วิ่งบนล่าง1 1 กับ 8พี่น้อง นะครับ ใครเคยติดตามเพิ่นคงสิรู้ดีพี่น้องไม่ผิดหวังและไม่เสียใจ นะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์พรชัยเด้อ นะครับนี่คือความจริงเด้อพี่น้องเด้อนี่คือความจริงเด้อ นะครับได้ยินแว่วๆว่าจะเปิดช่องเป็นของตัวเองถ้าใครจะติดตาม ใครเป็นแฟนคลับแฟนช่องนะครับไว้ใจเพิ่นได้แล้วล่ะพี่น้องนะครับเพราะว่า มันก็บ่แม่นน้อยๆงวดแล้วเพิ่นเฮ็ดให้มานะครับบ่ว่าไทยบ่ว่าลาวนะครับเป็นที่น่าเชื่อถือเป็นที่น่าไว้ใจ นะครับ เรียบร้อยแล้วถ้าผู้ใดสิติดตาม นะครับเดี๋ยวพ่อใจดีจะจัดกลุ่มให้นะครับ ใครจะเข้ามานะครับเพราะว่าเพิ่นบ่เก่งโทรศัพท์พ่อใจดีก็บ่เก่งดอกพ่อเฮ็ดให้เพิ่นได้นะครับ เพิ่นสิส่งทาง ส่วนตัวพี่น้องนะครับส่วนตัวเด้อของอาจารย์พรชัยเด้อส่วนตัวนะครับตัวเจ๋งๆเน้นเน้นแน่นแน่นนะครับ ตัวเจ๋งๆแน่นแน่นนะครับเพิ่นสิจัดให้3คู่แค่นั้นนะครับสำหรับ ช่องส่วนตัวนะครับ3คู่แค่นั้นเน้นเน้นแขนแขนเลยนะครับ อ่ะจับคู่พี่น้อง อาจารย์พรชัยจับคู่ นะครับ1 4 1 5 1 7 1 8นี่คือด้านของอาจารย์พรชัยจับคู่พี่น้องนะครับเนาะ ชุดที่2 8ถ้าผู้ใดมั่นใจเชื่อใจไว้ใจศรัทธา อาจารย์พรชัย นะครับเข้าไปติดตามช่องเพื่อนใดเด้อไม่น่าจะเกินวันจันทร์พี่น้องนะครับเป็นการส่วนตัวของเพื่อนแน่นอน นะครับเป็นการส่วนตัวแน่นอนนะครับเนาะ พอจะดีก็ สิได้คุยกับเพื่อนนะครับ ว่าจังไดนะครับถ้าสิเฮ็ดก็ จัดให้ได้นะครับเฮ็ดให้พี่ให้น้องเขามีความสุข มีความสมหวังเพิ่นบ่ได้ว่าดอกนะครับ ขอให้เพิ่น โชคดีตลอดไปก็สุดยอดแล้วพี่น้องนะครับอ่ะจับคู่ให้เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยของอาจารย์พรชัย เข้าหรือหลุดวาสนาเราจะได้เปิดช่องบอ นะครับมาดูกันนะครับกับชุดนี้นะครับ ให้พี่น้องไว้ใจเชื่อใจได้บอ นะครับ เป็นแต่ติดตามบอนะครับ เป็นน่าจะติดตามไหม นะครับ วันที่5พฤศจิกายน2568ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยได้พี่น้องเด้อ วิ่งบนล่าง1กับ8พี่น้อง1กับ8เด้อ1กับ8จับคู่พี่น้อง1 4 1 5 1 7 1 8 8 3 8 4 8 5 8 6พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจออาจารย์พรชัยไปพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่งวันที่หารูปผลกันแน่นอนเข่าหรือหลุดพี่น้องนะครับเพิ่นสิมีวาสนาได้เปิดช่องบ่นะครับเนาะถ้ามีวาสนากะ คงสิเข้ากันล่ะพี่น้องนะครับเนาะผู้ใดอยากติดตามอยากกด เข้าไปติดตามเพิ่น เดี๋ยวพอใจดีสิ บอกอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์พรชัยได้พี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ